เพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้วันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะคะ วันนี้เรามารีวิว อยู่ร้านขาหมูพะโล้ร้านนี้เรากินประจำนะคะเพื่อนอร่อยด้วยนะคะ เจ้านี้มาขอได้รีวิวแล้วนะคะ วันนี้ ไปชมเลยค่ะ เพื่อนๆตอนนี้เราอยู่ร้านขาหมูพะโล้นะคะ เดี๋ยวเราไปทักทายเจ๊ สวัสดีค่ะ มามาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เจ๊ชื่ออะไรเนาะ
ดาว
ดาว คุณดาวเป็ดพะโล้นะคะเพื่อนๆก็จะมีอาหารน่าทานมากเลยนะคะเพื่อนๆดูขาหมูพะโล้ด้วยนะคะ ร้านของน้าดาวเป็ดพะโล้นะคะเพื่อน เราผ่านไปผ่านมาหลายรอบแต่เรายังไม่ได้รีวิวเลยนะคะ วันนี้เราขออนุญาตแล้วนะคะ อยู่ตรงมุม ตลาดสดสุรินทร์ของเรานะคะ ขายช่วงเช้าช่วงบ่ายด้วยเนาะ อันนี้แอดการันตีได้นะคะ ทานมาก่อน ไม่เคยได้ไม่เคยได้รีวิว แต่ว่าวันนี้ขอโอกาสได้รีวิว เพราะว่ามันไม่มีเสียงรบกวนละ เพราะว่าทุกทีมาจะมีเสียงเพลงมารบกวนนะคะ เราก็เลย ไม่ได้ถ่ายรีวิวร้านของคุณน้าดาวโอเคนะคะ ร้านน้าดาวก็จะมีขาหมูแดง ขาหมูพะโล้ แล้วก็ ขาหมูต้มยำ นี่นะคะเพื่อน นี่น่าทานมาก การันตีทุกถุงเลยนะคะ เพราะว่าของเขาจะอร่อยจริงๆ อันนี้เราเราทานมาแล้วถึงได้มารีวิวนะเพื่อน นี่ก็จะมี แตะกอนน้าดาวขายเริ่มต้นที่ถุงละสามสิบห้าบาท ไม่รู้เดี๋ยวนี้ขายยังไงนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ ก็จะมีเป็ดพะโล้ มี ขาหมูพะโล้นะคะดู อ้วนๆน่าทานแล้วก็จะมีคะน้านะคะเพื่อน หอม อุ่นเลยนะคะ ว้าวเพื่อนๆลูกค้าเป็ดพะโล้หัวหมูพะโล้ ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ ทุกรอบเลยนะคะเพื่อนสิ
ไม่เอา
นี่นะคะ ลูกค้า มาดูนะคะ ดูขาหมูสิคะน้ำพะโล้ น้าดาวยังขายสามสิบห้าอยู่ไหมหรือยังไง
ขึ้นแล้วค่ะหมูมันขึ้น
ขึ้นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้เป็นชุดเท่าไหร่
สี่สิบขาเนื้อ
เป็นอ๋อ เดี๋ยวนี้เป็นสี่สิบขาเนื้อนะคะ เพราะว่า
ขาเนื้อ
หมูขึ้นแล้วขาเนื้อหกสิบนะคะเพื่อนๆ ตอนนั้นสามสิบห้าโอ้สามสิบห้ามาก็ต้องหลายปีแล้ว เพิ่งจะมาขึ้นสี่สิบช่วงนี้เองนะคะเพื่อน ก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นทุกร้านแล้วนะคะ เพราะว่าไข่ขาหมูก็แพงนะคะ เพื่อนก็เลยต้องขึ้นตามราคานะคะ ก็แวะมานะคะพิกัดนะคะเพื่อนๆก็แวะเข้ามาตรงร้านขายผักก็จะเจอเลยนะคะของน้าดาวก็จะขายช่วงเช้า ช่วงเช้าก็อยู่อยู่ฝั่งทิศตะวันตกนะคะถ้าช่วงบ่ายๆน้าดาวจะขายอยู่ฝั่งโน้นะคะ ก็จะตั้งอุ่นๆร้อนตลอดเลยนะคะ น้าดาวน้าดาวตักแบบนี้นิดนึงได้ไหมคะแบบนี้ให้ลูกค้าดูได้ไหมคะ เพื่อนๆดูนะ ดูเลยนะคะเน้นๆเลยนะคะ เอฟ ซี ไข่ ต้มไข่พะโล้
นี่ขากีนี่ขากี
ขากิใช่ไหมคะนี่ต้มขากินะคะเพื่อนหอมจริงๆเลย
จ้าจ้า อันนี้ขาเนื้อ
อันนี้ขาเนื้ออันนี้ขาเนื้อ
ถุงละหกสิบบาทอันนี้ถุงละสี่สิบ
ถุงละหกสิบ อันนี้ถุงละสี่สิบขากิถุงละสี่สิบนะคะ
ตามสั่งได้
ตามสั่งได้เลยนะคะเพิ่งจะขึ้นเพิ่งจะขึ้นเมื่อไม่นานเองนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าตอนตอนปีที่แล้ว <laughs> ปีที่แล้วไม่กี่วันเราซื้อสามสิบห้าอยู่นะคะเพิ่งจะขึ้นนะคะเพื่อนอันนี้ก็เราการันตีได้เลยนะคะเพราะว่าร้านนี้อร่อยอร่อยจริงๆเพราะว่าเราทานมาแล้วนะคะเพื่อนไม่ผิดหวังนะคะถ้าแวะมาที่สุรินทร์ก็มาซื้อได้เลยไม่ผิดหวังนะคะเพื่อนเราการันตีข้าวขาไอขาหมูร้านนี้เราการันตีได้เลยนะคะเพื่อนในปี เพราะว่าเราเราเคย เรามารอบไหนถ้าเราจะกินขาหมูเราต้องกินของร้านเจ๊อะไรนะคะ เจ๊ดาวนะคะ เพื่อน เดี๋ยวเราดูนะคะ เจ๊ดูของที่เจ๊ดาวทำก็จะมีไส้อันนี้เป็ดนะคะเป็ดพะโล้ มีหูหมูด้วยนะคะเพื่อนน่ากินจริงนะคะ นี่
มีเป็ดมีหมูหมู
อืม
มีไส้เครื่องในใหญ่
ข้างในใหญ่นะคะ ก็เลือกได้นะคะเพื่อนเลือกได้ อันนี้ชุดนี้หกสิบจ้ะหกสิบอันนี้สี่สิบ ค่ะต้มยำขาหมูก็สี่สิบใช่ไหมคะ ค่ะ วันนี้เจ๊ดาวทำต้มยำขาหมูด้วยนะคะวันนี้ ปกติ จะไม่ค่อยจะเห็นขายขาหมูอย่างเดียวใช่เหรอ เดี๋ยววันนี้ หมดแล้วแต่เช้าอืม ค่ะ ต่อไปมานะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ตรงแผงร้านผักอยู่โซนแรกนะคะมันจะมีตอกหนึ่งตอกสองตอกตอกกลางนะเพื่อน ของร้านเจ๊ดาวก็จะอยู่ล็อกกลางนะคะเข้ามาก็จะเจอเลยบายๆก็จะอยู่ฝั่ง ที่ตะวันออกถ้าตอนเช้ามาเจ๊ดาวก็จะอยู่ปักหลักอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดู location นะคะพี่ เข้ามานะคะ เข้ามาข้างหน้าเข้ามาเลยนะคะ ก็จะมีเปิดเข้ามาร้านตรงนี้นะคะ ก็จะมีเยื้องๆก็จะเยื้องๆร้านตรงนี้ก็จะเห็นเลยนะคะเพื่อนเข้ามาก็จะเห็นเลย เห็นร้านเจ๊ดาวเลยนะคะ อันนี้ก็คือ ขาหมูพะโล้เจ๊ดาวนะคะ ตลาดสดสุรินทร์นะคะ มาเลือกได้เลยนุกเดี๋ยวพี่ขอสักแปดนาทีนะคะ ให้เต็มคลิปนะคะ เรามาชม เรามาดูตรงมุมขาหมูล้วนดีกว่าเพื่อน อืม เป็นตาแสบบ่จะว่านั่น <laughs> นี่นะคะสำหรับคอขาหมูนะคะ เน้นๆเลยนะคะเพื่อนคะน้าอวบๆนะคะ น่ากินจริงๆ
ขอบคุณที่กางร่มให้นะคะ ไม่ได้ติดอะไรได้เลยค่ะ สู้แดดมากเลยอ่ะ กางร่ม กางร่มสู้แดดมาก
วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณร้านเจ๊ดาวด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้เราได้ถ่ายทำรีวิวขาหมูพะโล้ในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณเจ๊ดาวมากๆด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่อนุญาตให้เราได้ถ่ายทำนะคะ ก็แวะมานะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี ร้านนี้แอดการันตีได้เลยนะคะ
อยู่แล้วดำหนักก็พี่
อร่อย นะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าคุณซื้อ พะโล้จากร้านนี้ไปนะคะ เพราะว่าอันนี้แอดทานแล้วนะคะ ทานก่อนค่อยมารีวิวนะคะ ร้านนี้ เพราะว่าจะซื้อประจำนะคะ และเป็นคนชอบขาหมูด้วยนะคะ ถึงได้อ้วน <laughs> เพราะเพราะแอด อ้วนอยู่ในขณะนี้ไงนะคะ ก็ชอบนะคะ แต่ช่วงนี้ก็ห่างๆก่อน เดี๋ยวค่อยมาใหม่ ถ้าอยากทานแล้วก็มาสั่งทีละถุงนะคะเพื่อน นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆมารีวิวร้านขาหมูเจ๊ดาวนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็คงจะ ถูกใจ ในคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณเจ๊ดาวอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่อนุญาตให้เราได้ถ่ายทำนะคะ แล้วก็ ก่อนอื่นเราก็ต้อง ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ให้การสนับสนุนช่องของเราด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการ แล้วก็ขอให้พรให้ เจ๊ดาวนะคะ ขายเฮงๆปังๆ แล้วก็ขายดีๆ ให้ ทะลุยอดไปเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณเจ๊ดาวอีกครั้ง เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราได้มี กำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีนะคะเจ๊ดาวนะคะ